ว่าไง ชิว ลุงก๊อฟล่ะ หายไปไหน ลุงก๊อฟบอกมือหน่อยลุงก๊อฟ เซเว่นเซเว่นอยู่กลางทางตรงนี้ ลุงเร็วดิ นี่ บทนี้มีคนพูดเยอะ แน่แน่
นี่ไหมฉากล้มใช่ไหม ไม่ได้กินหรอกน้อง พี่กับนักเดินป่า
อะไรลุง ทำเป็นเดินจงกรมไม่ได้ หันหน้ามาเลยดิ
กลัวล้ม ปากแตก
เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่ เอาเดินสิครับ
โหมด four wheel drive มันต้องเปิด slow เกียร์
เออ
ไม่ได้ ก็
Very good.
So in here very slippery, yeah?
Yeah.
Be careful.
Yeah, I won't hold that.
เป็นไงบ้าง ชิวชิวมันเดี๋ยว มีเซเว่นเขาบอกข้างบน
อะไรลงมาเลยพี่
จะไปเซเว่น
ผมรับเอง รับไม่ทันเขาลงเลย
ระยะแรกยังไม่ถึงเลย โมจัดมีถุงมือจับขึ้น แล้วก็ลง
แล้วก็ลง ทำเองก็ได้อยากให้เราลื่น
เออถ้าเสียหลักปุ๊บอายเขานะ เจ็บไม่เท่าไหร่ นี่มีไกด์นำ ลุงรถติดไหม ใกล้ยัง
เขาเริ่มนั่งรอกันแล้วครับ
อ๋อเห็นป้ายอยู่นู้นอยู่
ข้างบนมีเซเว่นนะฮะทุกคน
ชิวมาก ชิวไหมเตย ของแท้เขาเรียกนะ
ผลไปเลยนี่เอาอยู่
นี่ภาคตลอดอย่างกับผู้กำกับ
แต่ว่า มันลื่นไง ถึงแน่นอน
ไงเฮีย
ชิว
ชิวมาไงครับ
ต้องไปต่อ
ดูครับคนเดียวกินน้ำขนาดไหนเนี่ยดู โอ้
เผื่อไปกินข้างบนด้วยนะคะ
ไม่รู้นะ ด้านบนน้ำเปล่าอึกละ20นะกูบอกเลยนะ
มีร้านค้าใช่ไหมครับ
มีเซเว่นนะเขาบอกข้างบนมีเซเว่นไม่ใช่เหรอ
ลงมาเลยครับ
ข้างบนมีวินมอเตอร์ไซค์
มีพักที่พักรถด้วยเนี่ย
มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย ทำไมไม่โบกวินขึ้นแต่แรกแล้วเนี่ย
มีเขาใช้แต่ขาลง
ทีเดียวถึงเลย
ไป เดินดิพี่ก๊อฟเดิน
เดี๋ยวเราเขาน้องเขาลงมาก่อน
อ๋อ รถติดรถติด
ไม่เป็นไรผมไม่รีบผมพักอยู่ ไปผมก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี
ไปลุง
แล้วนะ
นี่ชิวจัด ชันดูความชัน นี่ดูครับโอ้ยยอดหิน
ทำไหมทำไหม
นี่อะไรครับ
ลงแล้วยัง
โอ้ยอ่อนว่ะโอ้ โห ระวังนะตัน
เด็กหญิงมานี่น่าจะสบายกว่านี้
มาเรื่อยๆ ไงพี่ตัน เส้นทางเป็นไง เหมือนเด็กอนุบาลเล่นสนามหญ้า
ที่บ้านโหดกว่านี้ฮะ ไอ้คนที่บ้านโหดกว่านี้
เดินไปโรงเรียนทุกวันน่ะ จะภาคอะไรอะไรนะ
น่าจะประมาณ45 องศาแค่นั้นเองครับ
ไหนครับอ๋อตรงนี้เหรอ
ไม่น่าจะสูงขนาดนั้น อะไรตึง
เขาบอกว่าใส่ถุงมือน่ะ good ฮึบ ฮึบชุบ ว้าว เม็ดเป็นไง
มาพี่
เฮ้ยสบายอีกแล้ว
กลับไหมกลับไหม
เพื่อเซเว่นพี่
พี่ตันดูพี่ตันดู ชิวจัด พระเอกพระเอก นี่ รอจัดรอจัด
เดี๋ยว ต้องลาดตัวด้วยนะแนวพระเอก
ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าดิ
พอแล้วน้ำเหลือน้อย
เออ ไงครับ เฮ้ยสบาย คนนี้มาเนี่ยสบายตลอด ว่าไงนู ไอ้นูเป็นไง ชิวไหม ชิวจ้ะไหนไปครับโผล่หน้าไหม
เดินเล่นกดหลังไป
ก็โผล่หน้ามา
นะ
เฮ้ยชิว โอ้ไปไม่รอเพื่อนเลย ไปเลย
ไม่เวลามันล้มมันใครจะ
ระวังหลงทางนะเป็นคนเดียวอ่ะ
มันล้ม
<laughs> เขาห้ามฉี่แล้วอุจจาระอ้าวไหวซะแล้วคนนั้น ตันออกดิ เออนี่เทอร์โบคู่
เอ้ย ไม่ใช่ โอ้พี่โอม
<laughs> ไปครับ ยาวแล้วครับ
มันมีอีกเหรอพี่ก๊อฟ ดีนะผมไม่มานะพี่ผมมารีบอล
เฮ้ยแค่นี้เอง นี่ไง
นี่เห็นไหมชิวๆเขามาก่อนเราตั้งนานเขาอยู่ตรงนั้น
นี่ เออ นั่งเฉยๆเพราะรถติดใช่ไหมไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยเลย
จะเป็นภาระด่านนี้แหละ
ไม่ต้องเอาขึ้นไปด้วย พี่ตัน ไป
ขออีก1,000 เมตร
เออได้ เขาเลี้ยงสาร ลุงมิตรว่าไงลุงมิตร เป็นไง สบาย อัน ว้าว ไปครับมิตรครับไปแล้วครับพี่มิตร ไปแล้วครับ
ไป
ยาวครับ
ในวันนี้นะ
โฟวิวครับ วุ้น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  วุ้น วุ้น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  โอ้ ไอ้น้อย ถึงยัง ถึงยัง ไปถึงดิ ครับ โอเค น้อยไปทางนี้
ไปนั่งเล่นที่บ้านดีกว่า
ไปดิตัน ไป ว้าว
He wants you to come here.
สู้
תרדו למטה, ואז אני אבקש מכם תמונה מאיתנו.
เฮ้ครับ เป็นไงนะครับ ผู้พิชิตครับเป็นไง
ใกล้ๆแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ชิลจัด